สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 26 ของรายการแล้วนะครับในลำดับแรกเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับวันนี้นะครับเราต้องกลับมาจับตาเฝ้าระวังกันดูอีกครั้งแล้วนะครับเพราะแทบทุกหลายพื้นที่ของประเทศไทยนั้นระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เริ่มมีการขยับตัวเพิ่มขึ้นสูงนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นแทบทุกพื้นที่แทบทุกสถานีเลยนะครับตอนนี้ระดับฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ในระดับดีไปถึงปานกลางนะครับแต่ส่วนใหญ่จะค่อนไปที่ปานกลางนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองนะครับเช่นเดียวกับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือและพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยเหมือนกันนะครับตอนนี้ในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เริ่มขยับขึ้นสูงอีกครั้งแล้วนะครับอยู่ในระดับที่ดีไปถึงปานกลางเช่นเดียวกับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นแนวโน้มสถานการณ์ยังคงดีต่อเนื่องครับและเมื่อเรามาดูสถานการณ์ในอนาคตกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราต้องเริ่มจับตาเฝ้าระวังกันแล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น อีก 2-3 วันนับจากนี้นะครับเราจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเพราะสถานการณ์นั้นลมจะสงบนะครับอากาศนิ่งซึ่งตรงนี้จะทำให้ฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้นสามารถสะสมในระดับผิวพื้นได้ซึ่งในหลายสถานีในหลายพื้นที่ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นอาจจะอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพได้ซึ่งตรงนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเช่นเดียวกับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือซึ่งตอนใต้ของพื้นที่นั้นนั่นก็คือพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอาจจะมีการขยับขึ้นสูงอย่างมีนัยสำคัญได้อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับแต่ในขณะที่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นสถานการณ์ยังคงดีต่อเนื่องนะครับและอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนท่านผู้ชมมาแล้วนะครับว่าพอตอนนี้เราเข้าสู่ ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเราจะขาดไปเลยไม่ได้นะครับที่จะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับลดการระบายฝุ่นละอองขนาดเล็กจากแหล่งกำเนิด2วิธีที่เราพูดกันมาอยู่เสมอนะครับวิธีแรกเลยนะครับนั่นก็คือ จากภาคการจราจรนะครับเราต้องหมั่นดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์เป็นประจำนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลขาดไปเลยไม่ได้และวิธีที่2ที่เราเน้นย้ำเป็นไฮไลท์กันอยู่เสมอนั่นก็คือการงดการเผาในที่โล่งนะครับเพราะการเผาในที่โล่งนั้นมีผลอย่างมีนัยสำคัญจริงๆนะครับท่านผู้ชมต่อทุกพื้นที่ของประเทศไทยและสุดท้ายนี้นะครับศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในการร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารและสาระสำคัญดีๆจากแฟนเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษเพื่อพี่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระสำคัญดีๆที่อัปเดตทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตสำหรับทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ